ตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ต เป็นตลาดน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
ใช่แล้ว
ดูญี่ปุ่น
ดูญี่ปุ่น
เช้าๆแบบนี้ก็พลาดไม่ได้เลย ต้องมีคาเฟอีนมันเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายสักหน่อยนะคะ ร้านที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ชื่อว่าร้านชูใจคอฟฟี่ เป็นร้านกาแฟที่ดังมากๆในกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งต่างชาติทั้งคนไทยเลย ถ้าเพื่อนๆไปที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ตเนี่ย หญิงแนะนำเลยว่าต้องไปลองชิมกาแฟร้านนี้ โดยที่จุดเด่นของเขาเนาะก็จะเป็นให้เราจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราอยากจะจ่าย โดยที่เขาจะเสิร์ฟกาแฟให้เราคนละแก้ว แล้วก็ดริปให้ดูต่อหน้าแบบนี้เลย ใครที่มาเชียงใหม่แล้วมาเที่ยวตลาดจริงใจนะคะ ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดชูใจคอฟฟี่ทุกคน
เป็นไงมั่ง
อร่อย
ชูใจคอฟฟี่ เตี๋ยวพริกย้อย ไป
กินอะไรอ้วน
กินอะไรดี เอา
ยำเกี๊ยวนี่มันคืออะไร อืมว่าลอง
ได้ นี่คือยำเกี๊ยว ชิม
ยำเกี๊ยวที่เขากัดไปแล้วสองสามคำ
อืม อร่อย รสชาติแบบรสชาติเด็กอ้วนอ่ะ อืม
อืมมีอร่อย
นี่บะหมี่ หือ อืม ลูกชิ้น ฝั่งนี้เขาจะเป็นเหมือนขายแบบว่าพืชผักผลไม้ผักสดออร์แกนิกก็มาซื้อกันได้ถ้าใครแบบว่า
ไปเดินดูข้างในดีป่ะ
สายผักผลไม้เนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนตลาดป่ะ
ใช่เป็นแบบตลาดผักสด ก็มีผักเยอะเต็มไปหมดเลย
สดผักสด ผักสด
ผักสด
สาวน้อย สาวน้อยถีบรถจักรยาน จะไป ย่างการห้องบ่มใบยา
คุณชุ้งไปไหน
ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้สักแห่ง
<laughs> เอาอีกแล้วสรุปก็คือมันเป็นตลาดแบบที่เป็นพวกงานคราฟต์แล้วก็ของกระจุกกระจิกแล้วก็มีตลาดผักสด ผลไม้สดด้วย
เอาไป จะทำอะไรนะ
เดี๋ยวจะเอา กำลังใจไปให้ พี่นักหล่อแล้วก็จะไปขอเล่นกับหมาของเขานะ
เอาไป
แต่ก่อนแต่รู้ว่าเต้าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เหมือนเจอกับคนแล้วกัน
จบที่ได้ต่างหูมาแล้วสองคู่นะคะ
ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา
คว่ำลงไม่เอานะ โอ้ โอ้